ไลฟ์ผมจะบินดิพี่
เอ้ยพี่ของเมดนะครับ
ไลฟ์ผมจะบินนะครับ
ผมขอแคนนี่นะ
ได้ครับพี่ครีม
ขอบคุณนะพี่เพิร์ดฝันดีนะพี่
เอ้ยบินพี่นาลีโหพี่นาลีไวเลยพี่
ไหนกดไหน
นาลีไวจริงเรื่องนี้
กดยังเบส
ผมขอความช่วยเหลือพี่ไม่ไวขนาดนี้นะพี่เรื่องอย่างนี้พี่ไวมากเลยพี่นาลี อ๋อนี่มาช้าใช่ไหมครับ
วันนี้ผมมาเร็วนะ
เป็นพี่น้องนะโอ้พี่นาลีไวจริงเรื่องเนี้ย เรื่องทงเรื่องถอดอะไรเงี้ยพี่โม เน็ตไวเลยรีบพิมพ์เลย
โอ้แล้วตอนอังกฤษแพ้นะหายยับนะ
แป้นพี่ไวเลยนะแป้นพี่ทำงานเลยพอผมแบบ
อ๋ออะไรอ่ะพี่นาลี
ผมเรียกขอความช่วยเหลือพี่เงียบเลย
ไม่บินเดี๋ยวเบสบินเองโอ้โหจะว่า
พอทงพอถอดปั๊บ
พี่นาลีคือคนไหนอ่ะคนนี้เหรอ
เข้าทางกูละทีนี้แหละต้องรีบแล้ว
คนนี้คือพี่นาลีเหรอ
ได้พี่นาลี
เขาเปลี่ยนชื่อมาเหรอโอ้โหพี่นาลี
ติมี่ติมี่
เนี่ยต้องรีบแล้วเรื่องนี้ถนัด ของชอบเลยโอ้โห
มาแล้วครับ
โอ้โหพิมพ์ไม่ไหว
เฮ้ยพี่
พิมพ์ไม่ไหวไม่มีพิมพ์ผิดสักคำอ่ะพี่อาลีอ่ะไม่เคยพิมพ์ตกเลยผมอ่านพี่ทุกครั้งอ่ะพี่อาลีไม่เคยพิมพ์แบบพลาดเลยอ่ะ
พี่อะไรอ่ะพี่โรสถ้าสมมติผมทักผมทักแล้วส่งอะไรอ่ะส่งแล้วผมส่งเพจไปให้ได้ไหมพี่ หนุ่มทักส่งเพจไปให้ได้ไหมพี่
โอ้เฟี้ยวเลยจิมมี่เฟี้ยวเลย
มันยังไม่ปิดเพจเลยนะพี่อย่างนี้จับได้ไหมพี่ถ้าสมมติมันยังไม่ปิดเพจนี่ถือว่าจับได้ไหมพี่
ให้คนไปกดก็พอแล้ว น่าจับยากให้คนไปกดว่าทุกคนคนอื่นจะได้ไม่ต้องโดนมันหลอกอีกไง
เนี่ยกูเปิดเพราะกูได้
เดี๋ยวผมส่งไปให้นะพี่พี่นาลีเอ้ยพี่โรสผมส่งให้ไปนะพี่
ขอบคุณครับครีมเลิฟ
ผมส่งมาให้นะครับพี่โรสผมส่งมาให้นะครับ
เฮ้ยครีมเลิฟครีมเลิฟตัวจริงไหมเนี่ย
ผมส่งมาให้นะครับขอบคุณพี่คิมเริ่มนะที่ส่งให้นะครับเดี๋ยวไปสืบได้พี่คือมันไม่ปิดเพจนะพี่มันบล็อกผมนะครับแต่มันยังไม่ปิดเพจนะพี่ผมว่าอย่างนี้อาจจะมีสิทธิ์จับได้นะพี่แต่ตำรวจ
ครีมเลิฟอ่ะ ขอบคุณติดตามมากครับ
มันก็ทำงานอะพี่ ผมมีแจ้งความทีวันที่24เลยอายัดก็อายัดไม่ได้เลย
คนติดเอ้ยขอบคุณมากครับครีมเลิฟ
เอ้ยผมที่คนติดตามนะครับขอบคุณพี่คิมเลยนะครับ
ยังไม่นอนครับพี่เอกพี่เอกสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับยังไม่นอนนะครับพี่
ตำรวจไซเบอร์สายรับสาวเต็มออกโรงวู้ขอบคุณครับพี่บอส ขอเพลง not one night เหรอครับ ผมว่าช่วงนี้ผมแบบ รู้สึกดีมาก
ไลฟ์นานจัง ผมไลฟ์ตั้งแต่4 ทุ่มวันเนี้ย
ใช่ไหมอ่ะใช่เพลงนี้ไหมครับ เออใช่ผมว่าใช่เอ้ยขอบคุณมากครับพี่ครีม โอ้เมื่อวานอ่ะพี่เมื่อวานพวกผมหลับพี่ไลฟ์ถึงเที่ยงอ่ะพี่แล้วง่วงอ่ะพี่ ขอโทษพี่ๆด้วยนะครับพี่พี่รอ พวกผมหลับพี่ขอบคุณมากครับพี่ครีมโอ้ผมไลฟ์กันถึง ผมไลฟ์เห็นน้องเพนบิน ผมไลฟ์กันถึงเที่ยงไงพี่วันนั้นอ่ะเมื่อวานอ่ะมันเลยแบบ มันไม่ไหวพี่เมื่อวานมาแล้วแบบมันเหนื่อยมากพี่แบบ เหนื่อยพี่ร่างกายมันเหนื่อยพี่ โอ้โห วันนี้ไม่ต้องเที่ยวก็คุ้ม
โอ้แดงว่ะ
เอาผมดีใจพี่โอ้ผมไม่เคยเห็นเลยพี่ แล้วผมแบบ
แว่น
ผมเพิ่งมา
ไหวเหรอวะ
แล้วผมได้ของแบบนี้ผมว่าดีใจมากพี่แบบไม่คิดไม่ฝันเลยพี่ ผมตอนแรกผมกะที่จะมาแบบ
แว่นที่ห้องเราเบส
อย่างน้อยผมแบบ
สวยมาสวยเลย
มันก็ต้องแบบโปรโมทเสื้อบอลอะไรเงี้ยร้านเสื้อบอลนะพี่แบบ
ต่อ ได้ปะ
ผมไม่คิดว่าจะได้อย่างขนาดนี้พี่
ช่วยหน่อยดิ
ดีใจพี่วันนี้
ตาย
ดีใจมากพี่ ต้องขอบคุณพี่โรสพี่เขมด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะพี่อันนี้ขอบคุณจริงนะ
แล้วก็ พี่เพิร์ดพี่นัท พี่บูบู แล้ว พี่วา พี่นารี โอ้ผู้สมัครสมาชิกผมอะผมต้องขอบคุณนะผมไล่ก่อนนะพี่เอก พี่แดฟเดฟฟี่พี่นารีพี่แอร์พี่นัทพี่บูบูนะแล้วพี่เพิร์ดผมต้องขอบคุณมากครับพี่เพิร์ดสมัครผม2 อันเลยนะ ต้องขอบคุณด้วยนะครับเออขอบคุณมากครับพี่โรส จัดฟันครับ จัดฟันกันนะครับ ตอนนี้ผมมี10 คนแล้วพี่ผู้ติดตามพี่เชื่อป่ะผมไม่คิดว่าแบบจะมีคนมาสมัครของพวกผมด้วยพี่ตอนนั้นผมเลยแบบตั้งชื่อมั่วด้วยผมก็เลยเปลี่ยนแล้วพี่ตอนนี้เป็นผู้ติดตามผมเป็นชื่อ ชื่ออะไรวะ เนี่ยครับพี่ TPPB ตัวปั่นนะครับตัวปั่นพุทเบสนะย่อมาจาก TPPB ตัวปั่นพุทเบสด้วย วันไหนจอย วันไหนจอยจอย stream RoV นะ เดี๋ยวผมอะผมจะลองแต่ผมต้องไปซื้อของก่อนพี่เดี๋ยวผม อยากได้มินเนี่ยนเหรอครับผมสั่งมานะครับแล้วก็บางทีก็ไปเที่ยว Universal แล้วก็ซื้อมาแล้วก็ฝากพี่สาวซื้อมาครับ
สวยดิ
เออ ได้พี่แต่ผมต้องไปซื้อคอมก่อนพี่เดี๋ยวผมต้องไปจัด
ผมมันไม่ตายเนี่ยไม่ก็ตายหมดแล้วไอ้เหี้ยแลนอ่ะตัวอื่นจะตายกันหมดเลย
ผมต้องให้รุ่นพี่จัดสเปคให้อะพี่ผมไม่รู้เรื่องคอมไง แต่ผมอยากได้แบบมีไฟอะมีไฟอยากได้มีไฟแบบอย่างน้อยเล่นแบบมีไฟหน่อยแต่ผมกลัวผมเปิดเทอมแล้วผมใช้ไม่คุ้มไง แต่ผมจะพยายามมาโตโร่เนี่ยพี่อดีต้องแบบ
ตัวนี้ไม่เข้าเลย
แคลรี่แม่ดูอยู่แคลรี่แม่ดูอยู่ แนะนำผมอะผมไม่รู้เรื่องจอพี่แต่ผมเห็นแบบมันมีโค้งอะพี่โค้งอะจอโค้งอะพี่ โอ้จอกลมอ่ะ ไม่พี่จอโค้งเลยพี่จอโค้งอะ
ตายหมดแล้ว
อันยาวๆอะ คือเดี๋ยวแม่ผมอะแม่ผมบอกให้ผมไปจัดคอมพี่แต่ช่วงนี้ผมยังไม่มีเวลาไงแม่ผมบอกให้ผมไปซื้อมา
เฮ้ยเหี้ยโดนดัก นี่ก็ป่าเช็คไปแล้วทำไมเช็คไม่โดนวะ
ผมว่าโชคดีนะพี่แบบเออตอนนี้แม่ยังแบบ แม่ถือว่าแบบ ออกแบบสนับสนุนให้อะพี่ก็ยังถือว่าโชคดีแบบแม่ผมก็หาเห็นว่าผมแบบมานั่งทำกันไงพี่แบบมานั่งไลฟ์สดกันแม่ผมก็โอเคดีใจ เพราะแต่ก่อนผมก็แบบกินนอนกินนอนพี่แต่ว่าแม่ผมเขาบอกว่าเออให้ไปจัดสเปคมาพี่แล้วก็เดี๋ยวให้พา ลูกของเพื่อนพ่อผมเขาแบบเก่งเรื่องคอมพิวเตอร์ไงให้พาพี่คนนั้นไปแล้วก็แบบจะเอาสเปคอะไรก็เลือกมาเดี๋ยวแม่ผมออกเงินให้บอกว่าเออโชคดีอยู่พี่ แล้วเดี๋ยวผมว่าแบบถ้าพี่มีตัวไหนแนะนำผมอะผมอยากได้แบบการ์ดจอที่แรงที่สุดเลยพี่ถ้าพี่แบบรู้เรื่องการ์ดจอพิมพ์บอกผมได้ผมอยากเอาแบบแรงที่สุดอะ เตรียม debut streamer ครับผม จอกลมดีที่สุดแถมถ้าจะขโมยยากด้วยเพราะหนัก <laughs> โอ้ ไปที่ร้านเราบอกแพงที่สุดดีที่สุดเลยเหรอพี่ไม่พี่ผมไม่เอาขนาดนั้นนะพี่เพราะผมแบบ ผมว่าเอามาแค่เล่นเกมกับ stream ผมว่า มันก็แบบ มันก็ต้องแบบมันก็ไม่น่าต้องสุดขนาดนั้นนะพี่ผมมาเล่นเกมแบบ stream อะแต่ผมว่าแบบเล่นเกมลื่นได้ทุกเกมเล่นเกมได้ทุกเกมเล่นเกมลื่นเพราะว่าผมว่าบางทีถ้าเอาสุดไปมันก็แบบ ใช้เหตุพี่แบบเออเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่าพี่ น่าต้องแบบคอมแบบลื่นๆหน่อยพี่ ผม ไว้ผมจะแบบไปเล่นกับถ้าพวกพี่ๆผมอยากเล่นแบบอยากไป stream FiveM อะไรเงี้ยพี่แบบเออเล่น FiveM ด้วย iHAVE อ่ะ iHAVE ผมว่าเห็นนะมีคนแนะนำผมครับแต่ว่าผมอยากไปเน้นแบบไปจัดหน้างานนะพี่แบบไปเลือกแล้วก็มาประกอบเลย เฮ้ยขอบคุณมากครับพี่เอกคนที่87นะพี่ member ร้านดังของดีใช่ไหมพี่ร้านดังด้วยนะไฮ เป็นร้านดัง ผมว่า iHAVE อะร้านดีพี่ เล่นเกมมันต้องยังไง ผมโอ้โหไว้ stream ไหม ผมกับเบสครับอันนี้ผมอันนี้เบสครับอันนี้ผมอันนี้เบส มีละเออไม่มีนะพี่เฮ้ยขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ เจอเลยถ้ามีเพย์5เราเล่นด้วยกันพี่เกมเยอะไม่ค่อยได้ เล่นงาน เล่นงานพี่เยอะอ๋อผมว่าที่จริงผมไปอยากซื้อเป็น5แต่ว่าผมว่าจะรอเป็นตัวโปรอ่ะพี่ ขอบคุณมากครับมีนานอนยังตอนแรกผมกะซื้อกระมาญี่ปุ่นนะแต่ว่าไปไปมาๆหรือเลยรอตัวโปรดีกว่าพี่เป็นพี่น้องกันครับใช่ครับพี่น้องจริงๆใช่พี่ทิมมี่ โอ้ผมไม่เจอพี่หลายวันเลยพี่ทิม พี่ว่า
เฮ้ย
ใช่
ไอ้ที่คิดได้ไม่ทำงานเลยสัตว์
ผมว่าพี่นาลีอะผมว่าพี่เขาเป็นคนที่จิตใจดีนะพี่แต่ว่าผมอะถ้าเราจะไปถามสาระจากพี่เขาอะผมว่าผมไม่ค่อยเจอเท่าไหร่พี่สาระจากพี่นาลีอะแต่พี่เขาเป็นคนจิตใจดีพี่
สาหร่ายพี่เขาตามสาหร่าย
สาหร่ายอะ
เวลาที่แบบจะเป็นงานเป็นการอะพี่นาลีเขาทำได้พี่แต่ถ้าบนแบบ ช่วงเวลาอื่นเขาจะไม่มีแล้วพี่สาระแล้วให้กับเราอะเขาจะมีสาระพี่แต่พี่นาลีเป็นคนใจดีนี่ผมยอมรับเลยแบบจังหวะที่แบบเจอแบบสายเปย์มาพี่นาลีเขาจะช่วยพูดทุกวิถีทางพี่แต่ถ้าสมมติแบบ <laughs> พอแบบจังหวะแบบไม่มีอะไรแล้วพี่เขาจะแบบ ออกทะเลให้ได้หมดเลยพี่ไปทุกรูปแบบพี่แบบตอนแรกก็เหมือนแบบ เหมือนจะแนะนำสักพักเริ่มวนกลับมาที่เดิมแบบมันเหมือนทางตันพี่ผมวนอยู่ทางตันอะ
เฮ้ยไอ้ที่มันติดลงมันดิ
เวลาผมคุยกับพี่นาลีอะเราจะวนอยู่ทางตันนี่เราจะวนกลับมาที่เดิมพี่เหมือนกำลังจะได้ข้อมูลแล้วข้อมูลโอ้
เชี่ย แม่งแอบแม่งยืนเก็บไปเดินติดกันไม่เล่นแวน
วนกลับมากำลังจะได้ข้อมูลอีกแล้ววนกลับมาพี่ผมว่าแบบ
แม่งยิงโดนแม่งยิงโดนกูเฉย
จริงๆเลย
อันนี้ผมว่าชมพี่เขาเป็นคนจิตใจดีพี่แต่
คิดก่อนไหนคิดก่อนไหน
คิดก่อน
ว่าแบบ
คิดก่อนไหนไหน
เราคิดก่อนคิดก่อน
ได้สาหร่ายมากกว่าสาระเอยอันนี้จิตใจดีจริงพี่
เหมือนซอยยับเลยบ้าน
คิดก่อนคิดก่อนวะ
ผมว่าก็ถือน่าชื่นชมนะพี่
คิดไปเหี้ยโอ้คน
สองตัวเลยสองสามตัวเลย
มันไม่ได้แปลกขนาดนั้นพี่
เอ้ยบอกพี่เขารอต่อเลยเดี๋ยวแก้ดาวให้รอต่อเลย
<laughs> ครับ
บอกพี่เขาไม่ต้องกดออกไปไหนนะเล่นต่อเลย
โอ้ ผมว่าสาหร่ายหลายพันนะพี่
แอมดาวแหละ
แบบกินอร่อยอ่ะกิน
เบสฟาร์มนี่เดี๋ยวเล่นคารีให้ไหนเล่นนี่
มุมมิบเลยอ่ะพี่
เออได้มาฟังแล้ว
ไหนเข้ามาเลย เหมือนไอ้สัตว์ไหนสาหร่ายจัดมึงอะไอ้
เฮ้ยเดี๋ยวสูกูโหดอยู่นะเว้ย
ตอบไปกูจับตำแหน่ง
แล้วสาหร่ายจริงพี่เอ้า
ผมต้นเกมก็ยังโหดไม่มีใครตามกูเลยหรอ
พี่ลบไปแล้วเหรอพี่ ผม อ๋อพี่โรบยังอยู่
ไอ้เหี้ยกูคนจัดเลยอ่ะ
จริงเอ้ยขอบคุณติดตามด้วยครับ
ตัวเนี่ย
ตอนนี้ผู้ติดตามผม
กูว่าอยู่ใครลงใครป่าวะ
5,400แล้วอ่ะ
กูโหกู
แก้วรักเหรอนี่ครับ
ไปถึงบ๊อบแดงเนี่ย
เฮียกูคิดอยู่ใครป่าวะไอ้เหี้ย
อันนี้เขาแจกครับเขาแจกให้ผมตอนเรียนอยู่นะครับเป็นแก้วสามชั้น
เฮ้ยพี่เมธพี่ลมดีแล้วพี่ลมให้ผมต่อเลยพี่ลมดีแล้วตอนนี้พี่เดินกับผมเลยไอ้สัตว์ตายแล้วกูเดินพี่เขาโคตรดุตอนต้นเกมอะตอนนี้พี่ไม่ต้องไปไหนเลยพี่อยู่กับผมพอช่างหัวเมธและให้เมธมันกดล้อเลี้ยวมามึงอยากจะเลิกกับพี่นะ
เฮ้ยมีเน็ต ไหมครับ ศัพท์ใหม่ต้องมาอีกแล้วใช่
โอ้เอลสู
กดล้อเลี้ยวมานะไอ้ดอก
พี่
เอลสูกูยังเดือดโอ้
วันนี้เหรอพี่วันนี้ผมว่า
กูก็เดือดต้นเกมกูเดือดมึงถามมึง
ตอนนี้ เรื่อยๆพี่ตอนนี้ตื่นแล้วพี่แบบได้ของเยอะพี่วันนี้แบบดีใจ
เนี่ย เฮ้ยกูเล่นเบส
เขาไม่บอกอ่ะ
หายง่วงเลย
เล่นเดือด
นี่ครับ พวกพี่ง่วงกันครับพวกพี่ก็บอกผมพี่
นึกว่าจะอีลิน
ไอ้เหี้ยตายแล้วกูเล่นเดือดหายแพ้ดิได้เป็นกู32อ่ะกูยิงโดนทุกนัดอะไอ้สัสกูไปฝึกมาแล้ว
ถ้าพวกพี่จะไปนอนผมจะไป ขอบคุณมากครับเฮ้ย พี่เบนซ์ พี่รถเบนซ์อยากเป็น BA ผมจำพี่ได้
ไม่มึงยิงโดนเป็นเรื่องปกติมึงยิงโดนอะไม่ปกติเพราะกูเพิ่งเล่นเลยนะ
ขอบคุณมากพี่วันนั้นส่งให้ผมเยอะมากเอ้ยบ๊ายบายครับ
ไม่รู้ว่าจะได้ยิงไง
ตอนนี้ต้องขอบคุณพี่เขมจริงพี่โรสด้วย
โดนไอ้ต้นเกมกูเล่นกับติมมี่เขาโคตรเดือดเลยกูลงมาติดบัฟแดงมึงเห็นป่ะได้3 เลย
พี่รถเบนซ์ ผมเจอพี่หลายครั้งแล้วพี่
แล้วแบบไปช็อตมาฟ้าไงกูเข้ามาแล้วไอ้เหี้ยไหนล่วงมาแล้วกูกำลังเก็บแม่งต่อเลยสัตว์ไม่มีใครตามกูเลยพี่ออฟกูว่า
วันนั้นพี่ส่งให้ผมเยอะมากพี่
นี่ไง
ลงมาไม่ทันเนี่ย
แกล้งหน่อย
เฮ้ยขอเปิดทีหลังได้เหรอวะ
เปิดเลยแกล้งเรา
ไอ้นายให้มันให้นายเปิดทีหลังได้ป่ะ
มันดีใจจนล้นออกปากออกตานอนตะแคงให้ไม่ได้
ไม่ใช่แต่ให้นายเปิดทีหลังได้ป่ะ
ใช่พี่ผมว่า
ไม่ของ
เออไม่ได้
ปกติพวกพี่เล่นเกมคอมไหมพี่
เปลี่ย นมันปากคู่เดี๋ยวโดนแก้ง่ายไปเลยไม่เปิดดีกว่า
ใช่พี่ผมแบบผมตอนผมเริ่มพูดเก่งขึ้นหน่อยนะพี่ แต่ว่าผมยังขี้อายอยู่ตอนนี้แบบพอแบบทำไปเรื่อยๆมันก็
เจอตัวเตอร์แม่งปากแข็งดีก็สไลด์ดีกว่าแม่งปากแข็ง
ถือว่าชินแล้ว พวกพี่เล่นเกมคอมไหมอ่ะ
สี่
เปล่าจะสี่ห้องแล้วเล่น Minecraft หรอเฮ้ยผมก็ชอบเล่น Minecraft นะพี่ผมสร้างบ้าน
ชิคซี่
ผมชอบ Minecraft เหมือนกัน
ไอ้เป็นว่าเหลี่ยมนี่
Valo ผมเคยเล่นแล้วแต่ว่าโดนฝรั่งด่า
ดูจัน
เคยไปเล่นอ่ะ โดนฝรั่งเปิดไมค์ด่าเป็นผู้หญิงด้วยผมโคตรแค้นอ่ะโหถ้าเป็นผู้ชายด่าผมจะไม่ว่าเลยแม่งเป็นผู้หญิงแล้วผมเป็นผู้ชายโอ้โหแม่งเปิดไมค์ด่าผมเป็นภาษาอังกฤษแรปเป็นชุดเลยพี่แล้วผมเปิดไมค์ไม่เป็นผมเปิดไมค์กลับไม่เป็นเว้ยผมได้แต่นั่งฟังมาทั้งเกมอ่ะแม่งก็บ่นชิบหายเลยบอกผมออกจากเกมออกจากเกมไปซะแม่งบอก get out get out โอ้โหแม่งด่าผมเป็นชุดอ่ะ
เก็ตเอาในเกมเนี่ย
ไม่พี่ผมกดเปิดไมค์ไม่เป็นผมได้แต่นั่งฟังแม่งอ่ะโอ้โหแม่งด่าผมโหผมนึกว่าแบบผมไปฆ่าพ่อมันมา เออแม่งด่าผมไม่หยุดเลยพี่แล้วบอกให้ผมแบบเลิกเล่นซะ ตอนนั้นผมเอาแบบรหัสรุ่นน้องไปพี่แล้วแรงแม่งสูงไง
เดี๋ยวมาช่วยยืน
เจอพวกหัวร้อนอ่ะแม่งโห
โอ้เลยไอ้สัตว์ละลายไม่อยากเล่น skin ใหม่
ไม่ตอนนั้นผมอะ ผมนั่งกดหาแบบ
พี่ครับตานี้จบแล้วพี่อย่าเพิ่งออกนะขออีกตานะพี่
หาปุ่มอะ
ผมรู้จักการเลือกตัวแล้วขออีกตานะพี่
เล่นY8อะพี่
ผมขอแก้ตัวอีกตานะพี่ผมขอแก้ตัวอีกตานะพี่พี่พุทธบอกเขาไปเลย
เดี๋ยวนี้เล่น RV เกมคอมขี้เกียจเปิดปิดคอมเหนื่อยใช่ไหมครับเลิกเล่นนานแล้วอะ
ผมขอแก้ตัวอีกตานะ
นั้น ตอนผมชอบเล่น PB กันพี่เมื่อก่อนผมเล่น PB ครับ ตอนเล่น PB เออเล่น PB ฟีฟ่าเล่นฟีฟ่าเลยพี่รอดู cast
เป็นแม่ถ้าอยู่สกัดนี่คือ perfect เลยไอ้เหี้ย
ซัมเบิลกายอ่ะพี่ครับผม
ตอนนี้กูแบบอาชนะ 0%
รอเชี่ยเลยอ่ะ
Y8 นะพี่
สามแพ้ไปสามตากูหัวร้อนจัดเลยอย่างเงี้ย
เหี้ยแบบ
ใช่ผมด่าคืนไม่ได้พี่ผมเปิดไมค์ไม่เป็น
กูยังก่อ
ตัวแม่งเล่น
แล้วแบกเขาบอกว่าเออเนี่ยเขาไปยืมรหัสมาให้เขาบอกให้ผมแบก
รีบไปแท็กเลนกลาง
ตอนนี้อัตรา 0% น้อยไปกู
อะ สรุปแม่ง แจกทั้งคู่
เหี้ยดูถูกไปกูดิ
โดนด่าด้วยกันสองคนนะพี่ผมโคตรแค้นนะแล้วเป็นผู้หญิงอะเป็นผู้หญิงฝรั่งแล้วมานั่งด่าว่าผมอะแล้วด่าผมทั้งเกมอะ13 win อะแม่งด่าผมทั้ง13 win อะ
ไม่ต้องรีบเกิดเลยเบนรีบแบบหาการด่วนๆเลย
มันด่าคืนไม่ได้แล้วมันแค้นพี่วันหลังพิมพ์บอกเลย
เดี๋ยวกูไปหาคลิปเลนกลางด้วยไปต้นเกม
โกไอ้
แต่เอาซี่มาถ้าสองแล้ว
PB ผมเล่นแต่ PB นะพี่ตอนนั้นกับ FIFA ออนไลน์
ลงกลางได้ ไงครับ